ทุกคนวันนี้จะมาสุ่มวงล้อตัวละครครับ
เปิดเปิดปั๊บ เอ้ย
ดูซิว่าจะได้อะไรที่เป็นในแมป
เอ้ย
นั้นกันบ้างลองสุ่มกันเลย ตัวแรก
มันข้ามไม่ได้
อืม ตัวแรกคือ Cameraman
ไบโอมันข้ามไม่ได้ลองกดดูดิมันข้ามไม่ได้
ข้ามได้สิ
โอเค
ไหนอ่ะไม่ได้
นี่นี่นี่
Cameraman
ข้ามได้แล้ว
ไม่อันนั้นมันจบเอง
อืม Sonar Man
จบเองทำไมยังเหลือยี่สิบเมื่อกี้อ่ะ
Sonar Man Camera Sonar Camera Sonar แล้วก็ Speaker ถ้าทำให้อีกสองตัวจะเป็นใคร เจ็บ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  มาก็คือ last camera man
เมื่อกี้เป็นเต่านะ
ก็คือ Rocket Launcher last camera man นั่นแหละ โอเค
ไปอิม คือตอน
โอเค
ที่อีไมกี้ที่กับเจเจเล่นไมค์ครับมันบล็อกนี้ตอนจบปั๊บ
อืม
หน้าอ้าน่าเกลียดมาก อะไร
ถ่ายคลิปไว้ แล้วต่อมาแล้วกัน ไรซ์แมนเดี๋ยวผมไปใส่แป๊บหนึ่ง
ถ้าไม่
ทั้งสองฝั่งสามารถ ถ้าใช้ทีวีแมนได้ทั้งสองฝั่งเลย
นั่นมัน ใช่แล้วเจเจน่ะ
ชิป อืม ปอเอ็ม เบาเสียง
อืม
เคยเดี๋ยว
นายไม่บอกนาย
นี่น่าจะเป็นไททันตัวไหนให้ผมนะครับ
นายไม่มีเสียงเลยนะ
โอเคขอบคุณ ไททันดิวแมนเลเวลสองเหรอ เนี่ย มาจากกล่องเดียวกันเลย เอาไหม เอาไหมพี่เอาไหม เอานี่ไปได้ มันมันคุ้มค่าเกินไป
ไปไป ไปประจำไทยได้แล้ว
อย่าลืม stop ด้วยล่ะ
จนภัยเลยเราไม่มีป่าสักหน่อย มีแต่สวน
ชึบ
ใช่ไงไปประจนภัยเถอะ
เอืม แต่เราไปเราผจญภัยกันแล้วนะตั้งเมื่อก่อนอะ
เชฟอาไหนเลยหมดมีเดียมเลย
วันทุกวันนี้มาทำไมอ่ะ
อ๋อวันนี้มามาที่สวน วันวันนี้มีอยากมาที่สวนก็เลยต้องมาด้วย อ้าวทำไมโอเคดูทีวีต่อดีกว่า เอ้ยเปิดด้วยเสียงสาม โอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิมันไม่ได้จริงเหรอ ชึบ ชึบชึบ What the hell เดี๋ยวก็ได้วางทีวีแมนละ ไทยทีวีมาแล้ว
ฉันไม่ช่วยนะ
ทีวีแมนโคตรแรงอะ ทั้งสองฝั่งสามารถใช้ทีวีแมนได้แล้วกันนะ ทีวีแมนสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่ง
ถ้ามันจะกลับโอเคไม่ต้องตามก็ได้มั้ง
ก็รู้อะไรไหม แค่นับตัวนั้นไม่ใช่ skin ของไมครับ มันไม่ใช่
แล้วเจเจกับไมกี้ไปเอา skin อินวงกลมจากไหนล่ะ
แต่นั่นไม่ใช่วงกลมแต่
ก็ว่า ก็ว่าแคทนับแหละเป็นคนร้ายอ่ะ
ใครที่อยู่ในวง
มันแบบเป็นแบบแมว
ตายหมดบอกเลย
แบบของแมวไม่ใช่แบบ แบบ ของไม่ พี่เจเจด้วยซ้ำนะ มันเหมือนเป็น skin ของ Roblox
แต่ Roblox ไม่วงกลมไง Roblox มีวงกลม แต่ว่ามันก็ไม่กลมเท่าไหร่ไง
นี่
มันไม่ค่อยกลมอะ Roblox อะ
นี่
Roblox มันไม่ค่อยกลม แต่มันก็มี
ก็บอกว่ามีมีมี
อาแม่บอกว่าไม่ค่อยกลมไม่ใช่ไม่มี
เออบอยไซ นั่นนั่นนั่น นั่น แล้วกลมมาจากไหนเนี่ย
จะเข้าใจเฮียอะไรวะ เข้าใจมั่วไปหมด กด กด dislike ช่องเขาแล้วก็ กด report ประมาณสิบคน ให้ช่องมันบินไปเลย
Hope he's not here now because I've heard that there are many wild
นั่นมันเรสโตนใช่เหรอ
He looks extremely suspicious. Let's give him a beating. Just be careful, purple cat.
เปิดเสียงเสียงดังแล้วมั้งเนี่ย
Try to open inside it so he cannot use any time after rest somewhere it is J J Blood
ต้องแค่แป๊บหนึ่ง
Seen in trouble with Gavin, hurry and say we said.
นี่เหรอ ขอพักแป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้ถูกจับเหรอ
เนี่ยแหละ
ใช่ไง ถูกจับด้วยใครอ่ะ ไอ้นี่ไง ไอ้นั่น
อืม
เจเจโหดกว่าคนนั้นอีกเหรอ
บ้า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  มาแค่สามตัวเองแล้วแหละ อัปเกรดทีวีแมนที่เต็มก่อน
โอ้ยพี่ก็เงียบ
โอ้โหทีวีแมน นายเอาอะไรมาติดนายเนี่ย
เจเจโหดกว่าไอ้คนนั้นอีกนะ
นี่เนี่ยอัปเกรด
What is that? Yes, I need here.
เสียง ตัวเท่แต่ว่าเอฟเฟกต์โคตร โคตรเลยอะ ทีวีแมนตัวเดียวก็เกือบท้าย Skibidi Toilet ชิบหายแล้ว คราวนี้เอามาตัวที่คล้ายๆทีวีแมน เผ่าพันธุ์ทีวีแมนเลย
เจเจเป็นอะไรเนี่ย
เผ่าพันธุ์ไลท์แมนกับเผ่าพันธุ์ทีวีแมนใช้ความสามารถเหมือนกัน
เจ
แต่ทีวีแมนระยะคือ แบบตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอยู่ตรงนี้ นี่ทุกคนจากตรงนี้ใช่ไหม จากตรงนี้ กดไลท์แมนมันมาตรงนี้
This side in
ทีวีแมนก็จะมีช้ากว่านี้หน่อยแต่ตอนนี้ผมวางแค่สี่ตัวนะครับทุกคน เรียกขั้นสุดท้าย
What are you doing?
แสงมาทั้งนั้นเลย นี่คือตอนที่สุ่มได้นะทุกคน อย่าว่าผมอะไรนะ แต่ทีวีแมนนี่คือ
ตัวใหญ่ตัวสองตัวก็ต้องส้มอ่ะ
ทุกฝั่งสามารถใช้ได้ ถ้ากดติดตามผมอาจจะมีโอกาสได้ร่วมกันนะครับ แล้วก็บอกไอดีเราเองไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมล่ะ ผมจะแจกตัวละครก็อตลี่หนึ่งตัว
ดูเบกกี้เจเจแหละ
เอาไหม เอาไหมทุกคน บอก ไอดีมาตะเลงใต้คลิปนี้คือใต้คลิปนี้เลย สมัครโลบอกกันเร็วๆด้วย ไอ้ Rocket Launcher Cameraman นี่คือไม่เคยอัพเต็มเลยนะ ทีวีแมน ไม่รู้ ถึงจะโปรแค่ไหนก็ชนะไม่ค่อยได้นะ
เดี๋ยวไมกี้มีลูกกบด้วยเหรอ ไมกี้มีลูกกบด้วย ลูกกบไปแล้ว
เสียงฉันเองยังไงล่ะ Rocket Launcher Cameraman อัปเกรดได้ พลังหนึ่งพัน พลังหกร้อยเจอที่สองที่ตายแน่นอน อืมอืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีใครอยู่
ลุ้นตั้งนาน
ที่รั้ว เมื่อกี้มีใครอยู่ที่รั้วก็ไม่รู้
ตายหมดอะบอกเลย
โอ้
อัปเกรดเลยทุกคน
จะดูใครอยู่ที่รั้วไม่รู้
ไม่ต้องถามว่าใครอยู่ที่รั้ว
มีที่รั้วไหมครับอ่ะ แอบดูอยู่นะ
ว้ายแล้วเมื่อไหร่จะเบาเสียงเนี่ย
ก็เบาแล้วไงนะ
โอเคทุกคน ตอนนี้บอกเลยนะว่าศึก ศึกทลายอายอายทุกอย่างครับทุกคน ศึกทำลายทุกอย่าง ทุกตัวยังไม่อัพเต็ม อีกไม่นานก็จะอัพเต็มทุกตัวครับทุกคน ดูเสียงมันดิ อย่างไอตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวโจมตีที่เดียวกันด้วยนะ โจมตี
รถรถหนึ่งก็ยินรถหนึ่งรถหนึ่ง ก็ยิน รถหนึ่ง รถหนึ่ง
อัปเกรดด้วย
โอเค
กระดมจะสายเออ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 กระดมจะสาย ฮ่าเดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดนะครับทุกคน วันนี้ยาวเป็นนาทีแน่เลย
อยู่ทุกที่เลย
ก็จบวิสองวิสามวิ
ด้วย ฉันมีของที่ไม่รู้ ไม่นะ พวกมันกำลังเข้ามาไม่ดีแล้ว ใช่ พวกมันเข้ามาแล้วที่นี่แย่มาก ต้องหนีดีกว่าถ้าเราปิดประตูก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าเราทำลายประตูไม่ได้
พวกมันมีกันเยอะเลย
เธอโดนล้อมแล้วสินะ ถ้าเรา ว้าว
ระวัง
เออเราต้องสู้พวกมันน่ะแค่ตัวเดียวเองเอาชนะได้แหละ
เจอนี่
เจ๋งเราสู้ได้แค่ตัวเดียว โอเคเรามาจัดการ มันกัน เก่งมาก เก็บไปแล้วนะ
โอ้ย
สถานการณ์ไม่ดีเลยเป็นไปว่าวันนี้วันแรกของเราแต่เรารอดได้ถึงร้อยวันแน่นอน วันที่สองเราก็มาสร้างสุสานของซอมบี้แล้วที่ทำได้ในรอบแรกเลย มีหลังคาด้วยเหรอ
ค่ะ
อืมคงจะสอบแปลกๆนะ
โอเค
โอ้นั่นอะไรอ่ะ
มีตั้งเยอะเลย
จำนวนซอมบี้เยอะมากจริงๆอ่ะ
โอ้ไม่
เดี๋ยวซอมบี้ฮีโร่บายก็มี
มันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
นี่
ถ้าเรารอจนถึงเช้าซอมบี้ก็จะโดนเผาตายหมด
เมื่อกี้เห็นตาขาวเลย
งั้นต้องไปรอในบ้านนี้เราตรวจสอบไปข้างนอกได้กัน
เขาเรียกตา มันเห็นตาขาวชัวเลย ซอมบี้ฮีโร่บาย
อรุณสวัสดิ์พวกซอมบี้กำลังไล่กัน
ไม่ใช่ มันอยากกับตัว
โอ้โหใช่เลยไม่อยู่นะ
เรากลับมาลอบได้นะ ไม่ มันมันไม่ใช่ฮีโร่บายทุกตัว
โอ้จะไม่เห็นหมดนะไปดูกัน
มันมันเป็นมันเป็นตัวอื่นหมดมันไม่ใช่สตีฟนะ
มีคนรอดชีวิตด้วยมีที่ไหนที่นั่น ไมกี้เราใช้บ้านนี้เป็นฐานกันก่อนนะระหว่างนั้นเรารวบรวมไม้จากของรถหินได้
ฮีโร่บายแหละ
ดูนี่สิฉันทำขวานได้
ฮีโร่บายก็เป็นสตีฟ
ฉันจะตัดไม้ต้นนี้
เจ๋งเลย
เราตัดไม้อยู่
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยเยอะค่ะ
ดีเลย เป้าหมายของเราคือการเก็บทรัพยากรมาเสริมเกราะให้กับเรา วันที่สองเราตัดไม้และสร้างกระจกไม้เอาไว้ สังเกตว่าเราจะของ
เยอะจ้า
ไมกี้ เราเก็บเสบียงมาเยอะด้วยนะ หลังจากนี้จะเป็นสิ่งก่อสร้างเราไปสำรวจกัน โอ้เพื่อนผมมีซอมบี้ด้วยไมกี้
แค่ตัวเดียว อย่าให้ออกไปสิ
ซอมบี้นี่มันไม่ตายก็สาแหร่นะ
ก่อสร้าง
โอ้ เหมือนกับว่าจะมีอีกหลายตัวเลย แต่เราจะปลอดภัยเพราะฉันมีดาบหิน เจ๋ง ฮ่าฮ่า เราจะมีนี้เราทำอาหารหมดแล้ว
เดี๋ยวได้
ไม่กลัวเหรอ ก็ได้ฉันจะถือสมบัติมาตกกัน ว้าวดูขนมปังพวกนี้สิเราเก็บมาแล้ว เราอยู่ได้นานมากขึ้นแล้ว วันที่สามเราค้นสิ่งก่อสร้างปริศนาที่เราเจอเข้าแต่นั้นมีซอมบี้อยู่ เราเก็บอาหารมาได้ด้วย เฮ้ยดูนี่สิ
โอ้
นี่อะไรอ่ะ คิดว่าข้างในมีอะไร ระวังเด็กตกปลา
ก็เป็นสปีดแล้ว
อืม ปลางั้นเหรอ เฮ้ยนี่ฉันได้ด้วย เจ๋งปลาตัวนึงงั้นเราตกเพิ่มดีไหม
โอ้โห
นี่ไง
มาเยอะขนาดนี้เลยเหรอทุกคน
เราทำให้ดินนรกกันได้อันสูง ตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วด้วยเนี่ย
โอ้โอ้ my god โอ้โอ้
เราได้แร่เหล็กแล้ว
my god
เราปลูกต้นไม้ด้วย แต่มันโตไม่ไหวแล้วล่ะ
สุ่มให้โคตรโหดเลย
วันที่สี่เราเจอสิ่งก่อสร้างเข้า รถขนกระเชื่อมไปเติมเหล็กกับปลา หลังจากนั้นเราก็ได้ตกปลากัน อาหาร
ทั่วๆเลยอะ
ใจทำไร่ทำสวน เฮ้ยดูสิ เรามาเก็บผลผลิตกัน วันที่หกที่สาลีพร้อมเสร็จแล้วเรากลับมาแล้ว
อย่ายิงกันละ
ฮะอะไร ซอมบี้ออกมาวิ่งเร็ว พวกนั้นมันเกินไปแล้ว มาเถอะ
มีเยอะมากเลย
ไปต่อเรื่อยๆ
มี rocket launcher ตัวเดียว
มันเกิด อะไรขึ้น ฉันว่าเราต้องกลับบ้านไปเร่งช่วยพวกมันนะ เราเพิ่งรู้ว่ายังมีบล็อกประตูปิดที่เราหาเมื่อเช้าเนี่ย มันอยู่ข้างในเหรอเฮ้ยไมกี้ ประตูปิดแล้ว เราปลอดภัยแล้ว เราโดนซอมบี้โจมตี แต่เรารอดกลับมาบ้านได้ มันดีมาก เหมือนกับว่าซอมบี้จะมีอยู่เป็นจำนวนมากตลอดเวลา นายว่าไง เราเมินแล้วก็เข้านอนดีไหม
ฉันว่ามันควรจะนอนอยู่ใต้ดินทันทีแล้ว และปลอดภัยกว่ากันไม่นะของซอมบี้ตายไปหมดแล้ว
ใช่ เราเรียกมันจากการระบาดมนุษย์กันเนี่ย
ฉันรู้ว่าเราจะต้องรอตอนนอนที่แล้วแต่ฉันคิดว่าเราน่าจะทำอย่างนี้ไปได้นะ
ฉันสร้างเตียงให้เราเมื่อเช้านี้เนี่ยแต่ที่ปลอดภัยในตอนกลางคืน เพราะว่าที่ดีสุดก็คือห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดินก็ฟังดูดีนะฉันว่า
มีทางลัดด้วยไม่น่าจะมาที่นี่ได้แน่ๆนะ
ฉันมันทำได้
ฉันด้วย ฉันคิดว่า เหมือนกับว่ายังมีซอมบี้ล้อมเราเต็มไปหมด
เอาชนะทุกคน
เราเมินพวกมัน ตอนเช้าแสงอาทิตย์จะทำลายพวกมันเอง ไปกันเถอะ
ซอมบี้มันโดนไฟไหม้ตายหรือยังนะ
มาดูกัน
พระอาทิตย์ควรจะกำจัดพวกมันแล้วล่ะ
เดี๋ยว อะไรอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันของจริงเหรอ ฉันฝันไปหรือเปล่า
ทำไมพวกมันไม่โดนเผานะ เราไปที่หลังคากัน มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ไม่มีซอมบี้ตัวไหนไฟไหม้เลย
ฉันงงมากเลย
ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ จำได้ไหมฉันบอกนายว่าทุกๆวันพวกมันจะแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่แน่พวกมันอาจจะเริ่มทนทานต่อแสงอาทิตย์ มันเก่งขึ้นอีกระดับ
โอ้โอ้
แบบนี้แย่มาก ซอมบี้มันมีพลังมากกว่าเดิมเยอะเลย
ชนะ
แต่ว่าเราต้องสู้พวกมันด้วยตัวเองแล้วล่ะมาเถอะ
เออ วันนี้ชนะทุกคน
ฉันโดนความเสียหายเยอะเลย
วิ่งเร็วเจ๊เจ๊
ฉันโดนความเสียหายจากการ
คราวนี้นี่
ของเรา
หล่นพื้น
คือพาร์ทหนึ่ง
แมว
เพราะกระโดดเนี่ย
นะ
มารอดกันเถอะ
โอ้ย เราต้องวิ่งแล้ว
โอเคเราก็เหมือนกัน
ตอนนี้เราต้องวิ่งกลับบ้านก่อน วันที่สิบ ปัญหาใหญ่เกิดขึ้น ดูสิ ซอมบี้แกร่งขึ้นกว่าเดิม เฮ้ย แร่เหล็กนี่
เจ๋ง
เอามันไปกัน เราต้องใช้เป็นจำนวนมาก
เออขอสุ่มอันนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม
วันที่สิบเอ็ด เพื่อจะเสริมความปลอดภัยเราต้องเก็บแร่เหล็กมาด้วย
คาเมล่าวูแมน
เราต้องใช้แร่เหล็กมากกว่านี้ โอ้ แท่งเหล็ก
ได้เลย
ทันทีที่ไมกี้กับฉันไปเจอแท่งเหล็กมากมายเข้า
นี่แหละ
เราตัดสินใจที่จะรวบรวมเก็บมันเอาไว้
สุ่มเลย
จะต้องใช้มันเป็นจำนวนมาก ไนกี้เราสร้างรั้วแล้ว
สไปเดอร์คาเมล่า
ตอนนี้ได้เวลาเปลี่ยนฐานของเราให้เป็น
ว้าว
ซอมบี้มันเข้ามาตอนเราไม่อยู่อะ
ไม่ได้สปีกเกอร์
เราต้องทำให้ซอมบี้เข้ามาไม่ได้เพราะพวกมันได้แพ้แสงแดดแล้วเราต้องห้ามพวกมันให้เข้ามาได้โดยการใช้รั้วเหล่านี้และเพื่อความปลอดภัยของบ้านเรา
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตัวนี้เลยเหรอนะ อยากได้ศูนย์จุดสิบเจ็ดจังเลยอะ มี quest ให้รับ
เอางั้นเหรอ
แบบนั้นแหละ เราจะพยายามที่สุดให้มันแกร่งไม่ว่าจะหนักแค่ไหน
นะ
เอาเลย
ทุกคน
วันที่สิบสี่ เราเก็บเหล็กกับรั้วมาแล้ว
ลอง สุ่มไอ้นี่ให้ทุกคนนะ
เราจะใช้มันในการเสริมฐานเราโดยล้อมรั้วและเสริมความปลอดภัย
ลองดู
ดูรั้วนี่สิ
ดูซิว่าได้
จริงเลยอะ
ใช่แบบนี้บ้านเราปลอดภัยขึ้นเยอะแล้วล่ะ
ครับทุก
เราเข้าข้างในกัน
โอ้เจ๋งนะว่าไหม
ทุกคนถ้าใครอยากได้ตัวละครบอกชื่อใต้คลิปมา
รั้วเราทำจาก ล้อมด้วยรั้วเหล็ก
โอ้เจ๋งเลย
มาดูกันหน่อย
แล้วก็จอยผมเพราะว่า
ซอมบี้มันจะเข้ามา
ผมจะแจกตัวละคร
ที่ตอนที่ซอมบี้จะเข้าบ้านเราได้หรอก
ออนให้แต่คนที่
บ้านของเรามันปลอดภัยชัวร์แน่นอน
กด subscribe ผม ลาก่อนครับ
ปลอด